बुद्धं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
โทษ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 
พี่เหมือนถ่ายให้ไม่กล้องเจโน ใช่ค่ะข้างหลังมันสว่าง
ได้กลับบ้านแล้ว
ได้กลับบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ตอนนี้อยู่วัดไทยนาลันทาค่ะ
รู้สึกพี่อู๋จะเด่น
วัดสอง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 
วัวกับคนมันเหมือนกันนะคะ เดินบนท้องถนนด้วยกันเลยค่ะ
เศร้ายังไงครับ
หัวมันจิ้มลงถนนเลยค่ะ มันไม่เคยดุกกระดิกไปไหนเลย
คอตก
คอตกเหมือนกับจะโดนเชือดยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
ทำไมเข้าใจความรู้สึกของวัวมาก
ดูสิคะเดี๋ยวจะให้ดูหลักฐานมันมีค่ะ เห็นไหมคะ
วัวมันแซ
มันแซดแล้วค่ะ เขาเรียกว่าวัวมันแซไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ ออกวิดีโอค่ะ ของแท้และของจริงมีเสียงในฟิล์มด้วยค่ะ พูดเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
พูดเลยพูดเลย
วัวมันเศร้ามากเลยค่ะคุณแม่พูดเลยค่ะ
ไม่ได้เศร้าเลยค่ะ
วัวมันเศร้าค่ะ
อ๋อวัวมันเศร้าค่ะ
ค่ะวัวมันเศร้าค่ะแม่ดูสิคะโชว์ดูค่ะวัวมันเศร้าขนาดไหนดูสิคะ
กินไหมกินแล้วค่ะ ด้วยเอาด้วยเอาด้วย
แม่พูดเลยสิคะ
พูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรก็ได้ค่ะความรู้สึกของ
อร่อยค่ะ
กล้วยยิ่งอร่อยนะคะ
อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวยังมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ อร่อยที่สุดในสามโลกเลยนะคะ
อาหารประจำรถค่ะ
หมูฝอยค่ะ อร่อยมากๆ มีอะไรอร่อย
มีอะไรอร่อยอีก
คุกกี้ อันนี้ก็อร่อยค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็อร่อยค่ะได้ค่ะ
กี้ก็สุดยอดค่ะค่ะ
อร่อยมากๆ นี่
อุ้ยแม่ลูก อ๋อที่ขาดไม่ได้นะคะ อาหารเป็นอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะแจกทุกวันเลยค่ะ อร่อยที่
อร่อยจริงๆ
ค่ะ
ลุงที่มาดิเนี่ย
มีอะไรอีกอ่ะ
มีอะไรอีกอ่ะ
มีอะไร
นี่ไง
เนี่ยแจก
ตอนนี้โยกเยกนะคะ ตอนนี้โยกเยก
เนี่ยแจกทุกวันแล้วมาผสมกัน
อันนี้ผสม
อันนี้อะไรเนี่ยคะเนี่ย
เอ้ยอันนี้ของแปลก
อะไรเนี่ยของแปลกประจำรถเลยนะคะ
อุ้ยอร่อยนะ
แปลกประจำรถเลยค่ะ
ลองดู
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะแล้วก็ทำเดี๋ยวชิม
มาชิมดูนะคะลองชิมดูนะคะ
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ลองชิมดูนะคะอร่อยมากๆค่ะ
คิดถึงเดินมาหา
มาเร็วมาเร็วมาม่าอร่อยไหมคะ
มาม่าเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะยามนี้ อะไรก็กินค่ะ
เล็กมีอย่างนั้นมันเบา
รวยไม่รู้จบเอาไหม รวยไม่รู้จบ100 บาท100 บาท200 รูปีรวยไม่รู้จบเอาไหม
อยู่รวยไม่รู้จบ
เอาไหมเอามาเอามาเอาแล้ว100 บาท200รูปีเอาไหมจะดูช่วยเขาเอามาเอามา
ไอ้ยูบอกเลย
ไปต่อดีกว่าไปต่อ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 80 บาท
รวยไม่รู้จบ
สีม่วงด้วยสีม่วงไม่เอาเอาสีดำมาสวยสีม่วงไม่สวยสีม่วงไม่สวย
ก่อนที่จะหมดนะ
มีหลายสีมีหลายสีเอาสีม่วง
200 รูปี
สีอื่นมีไหมสีม่วงไม่สวยนะพี่พี่กินสีแดงมีไหมสีแดงมีไหมพี่ไหนดูกลางสีแดงดูที่กลางสีแดงดูที่สวยไหม
เอาสีม่วง
ไหนดูกลางสีแดงดู
สีม่วงไม่มี
มีนั่นไงโชว์อยู่
เอาสีม่วงดำก็ได้เราสีดำ
เดี๋ยวใจเย็นพี่ไปไหน
ร้านไหนมหาราณี
สีดำเฮ้ยอันนี้ของเอง
ให้เอาด้วยให้เอาด้วยกี่ปีนะ200 รูปีเหรอ
100 บาท
100 บาท200 รูปี
พี่มาเอ๋นะเดี๋ยว
สีม่วงสีม่วง200 รูปี
สีม่วงหนึ่งสอง
ไม่พี่เอา500
ก็บอกเขาเดี๋ยวรถจะไปแล้ว
เอาผืนหนึ่งนะเอาผืนหนึ่งนะพี่เอาไปสีก็ใส่มา
นี่ไงเสกคืนทางนี้สองผืนทางนี้สองผืนใจเย็นใจเย็นทางนี้สองผืน
เอามา200เดี๋ยว เอาคืนมา200รูปี200
เดี๋ยว
เอาแบงค์พันไป
แป๊บนึงใจเย็น
เอา200คืนมา
ฮะ
เอา200คืนมา
ผู้ชายอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่หน้าประตูอ่ะ
เอานี่ไปละ100
100 100ลู
นี่เอาไป400
400ทอน600ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ไอ้นี่พันของใครเนี่ย ไอพี่ถือไปก่อน
ต่อรองได้เราซื้อมา100เราก็ขายที่200ไม่ได้คิดกำไรอะไรหรอก
เดียวใช่ไหม
ก็ไม่รู้
1 2 3 4โอเคป่ะ
ตัดสินใจอันดับแรกไม่ต้องมีอันดับสอง
3 4แล้วพี่
ลดอีกนะคุณเก๋เอาต่อมาอีกนะ
ไม่ซีเรียส
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ๊
ไปไกลๆหน้าเรา
ไปใกล้ๆหน่อย รู้สึกยังไงกับหมูฝอยครับ
คิดยังไงกับหมูฝอย
กินจนเหมือนแบบ
มันช่วยชีวิตได้
ช่วยชีวิตได้
นึกว่าทานข้าวแล้วล่ะค่ะทานหมูฝอยอะค่ะ
อ๋อ
ทานทุกวัน
เรียกว่าแทนน้ำ ถ่ายหมด มีอะไรถ่ายหมด อะไรเนี่ยกระเทียม
กะเพรา
กะเพราอ๋อ
อร่อยไหมคะให้น่าทานไหมคะ
ใช้ได้ใช้ได้แต่ไม่เอาอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อร่อยหรือกลัวหิว อร่อยมาก
อร่อยมาก
กินเข้าไปเนาะ
เปลี่ยนรองเท้าแล้ว
เปลี่ยนแล้วสบายแล้ว
พี่เอาข้าวยังอ่ะ
ไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้ว
ดึกแล้ว นี่มันตั้ง4-5 ปี
ตั้ง5 ทุ่มกว่าเที่ยงคืนกินเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว น้ำหนักเพิ่ม โอ้โหเหมือนสาวแขกเลย อ่ะคืน ขอบคุณครับ ฮะ ไม่กินแล้ว
อยากเล่าประสบการณ์บัตรสองหน่อยค่ะ
ครับมีอะไรเลยครับ
นะได้ข่าวว่าประสบการณ์เยอะมาก
ใช่ใช่
อะไรมาบ้าง
คือแบบจะลงไปฉี่แต่ว่าด้วยความประมาท แบบคนอื่นเขาฉี่แล้วไม่ย่ำแต่ผมไม่ย่ำ แบบเฮ้ยกลับขึ้นมาจะขึ้นเราเขาบอกให้เช็คเช็คที่แบบว่าโอ้โห เขียวอื้อเลย โยนทิ้งดิ
โยนอะไรทิ้ง
รองเท้าโยนอะไร
นั่นน่ะเหรอ
คู่นั้นขึ้นดอยตั้งแต่สมัย
โยนคนที่เหยียบมา
อันนี้
ได้คู่ใหม่แหม
ไม่คือพอดีมีก็ในอีกในกระเป๋ามีอีกใบ
คู่นั้นน่ะมันเป็นคู่ที่แบบทรหดอดทนนะ
คู่นั้นทนแต่มันเริ่มปีแล้วนะ
ผ่านร้อนผ่านหนาวมานาน
ก็เอามาสองคู่
ถามหน่อยขอขั้นเวลามันทะเบียนอะไรอ่ะ
ทะเบียนเหรอ
จะได้ซื้อหวย
กทเท่าไหร่นะ3065มั้ง
3065 65น่าจะ
ออกแน่นอน ออกแน่นอนงวดนี้
พี่จำได้หรือเปล่าจำทะเบียนได้หรือเปล่า
จริงดิ
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
ไปนี่ขนาดมั่วนะ มีด้วยรองเท้ามีทะเบียนด้วย
ไม่ใช่รถ ทะเบียนรถรถบัสสอง
อ๋อ
เวลาพี่ขึ้นพี่ต้องจำทะเบียนดิ
ดีมากขนาด
ไม่ใช่
ทะเบียนเรา7878
ไอ้วันแรกที่ไปอ่ะมันเท่าไหร่นะ
มีวันแรกวันสอง
4545
45 45โอเค
ทีนี้พอเสร็จแล้วมันมีปัญหาเรื่องซ่อมใช่ป่ะ เสร็จแล้วคืนนั้นเขาบอกเขาเปลี่ยนรถให้ กับพี่อูก็มารู้อีกทีว่าเขาสลับกับคันหนึ่งหรือคันไหนไม่รู้ สลับกันแล้วปรากฏว่า ก็มีปัญหาตัวอื่น
ไม่เกี่ยวกับผักแล้ว ผักก่อนเรื่อง
พี่พาสปอร์ตเอาไปยังครับไปแล้วส่ง ตุ่มอยู่ข้างล่างแล้วเพราะว่าเอาพาสปอร์ตเข้าไปแล้ว ลูกนั้นพี่ตุ่มอยู่ ให้ส่งกระเป๋าไปแล้ว
ที่เป็นถั่ว
ดูว่าเขาเฉลี่ยน้ำหนักป่ะ
ดูก่อนนะเกดดูก่อน
ไม่กระเป๋าไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ต้องเรียง อันนี้คือเก็บไว้แล้วนะ อันนี้เขาเช็คเสร็จแล้ว คืออันนี้ตั๋วยูออกแล้ว กระเป๋าเดี๋ยว
ตัดมนต์กะเลสมาน บ่มีมนต์มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาลาโอ กกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจทิทาจัก สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบพระจักจริง กำจัดน้ำใจยา สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบา บำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศีลกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาพนั้นนิรันดร
กราบ